พุทธไทยสงฆ์ใช่ปะ
อืม
อำเภอพุทธไทยสงฆ์ตำบลพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ พุทธไทยสงฆ์หมดเลยนะ
อืม
โอเค
ไม่ใช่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 
ที่ไหน
ตำบลเหรอ มีตำบลป่ะ
ใช่
ตำบลบ้านเป้า
มีตำบล บ้านเป้า บุรีรัมย์ บ้านเป้า กูต้องพิมพ์บ้านก่อนจริงดิ พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์โอเค ค่าส่งประมาณสามสิบห้าบาทครับ
โอ้แพงว่ะไม่เอาแล้วยกเลิกยกเลิก
ชีวิต เป็น เองบอกตอนแรกอะเอาเอาคะกันมาใช่ไหมแต่ที่พี่จัดไว้ให้มีหนึ่งสองสามชุดอะ สามชุด สามห้าสองชุด แล้วก็ยี่สิบห้าอีกชุดหนึ่ง เป็นเก้าสิบห้าบวกค่าส่งอีกสามห้าเป็น เท่าไหร่วะร้อยสามสิบ แล้วไม่เห็นเชิญมา นั่นไง สตรีมบอ
บอ
เล่นไม่ขึ้นไม่อยาก stream เลยวะ รีบไปไหนวะ เดี๋ยวนี้แบบนี้อีกอะ ตายแน่ เสียงอะไรวะฮาติ ฮัลโหล
อืม
รีบปะเสียงอะไรวะเมื่อกี้
แพ้อะไรวะพี่คันทั้งหน้า
อาบน้ำหรือยังเถอะ
ยัง
สภาพ
เพิ่งตื่นเลย
ก็ควรจะลุกไปอาบน้ำไหมพี่ลุกอาบตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
อืมขี้เกียจพี่มารียังไม่อาบ
เกี่ยวอะไรกับเขาเรา
ไม่อาบเป็นเพื่อนแก
แย่ ตรงไหนวะน่ะ ตกบานตายซะมั้ง ว้าว เอ็ม สิบหก เอ้ยเมาส์เป็นไรวะ
เมาก็เป็นเมาให้เป็นอะไรล่ะ หึ
เมาส์เป็นหนูน้อง
อะไรวะ
หรือไม่จริง
นี่ไม่มีปืนเลย
มีพี่มีแต่พี่ไม่ให้หรอก เพราะพี่มีกระบอกเดียวครับ
โอ้อะไรวะ
เมาส์เป็นอะไรไม่หมุนตามวะเอ้าเกมกูแดกหรืออะไรเนี่ย
What the fuck?
ปรับแล้วมันกระตุก น่ะกูลากของเข้าตัวแม่งไม่ยอมเข้าตัวให้กูไอ้เหี้ย มีระเบิดด้วยโอ้โหบ้านอย่างเดียวกูฟาร์มเป็นชาติเลยเฮีย จนฮัตตี้มันมาแย่งฟาร์มแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ดูดิโอ้ยเหี้ยเบรกไม่อยู่
แย่งฟาร์มอะไร
เฮ้ย
ผมไม่ได้อยู่กับพี่ เฮ้ยพี่คน
มายิงมายิงรถมายิงรถเร็ว
ยิงรถอะไรวะ
ๆนี่มันรถ airdrop
อ๋อพี่ยิงเหรอ
ยิงยิง ยิงมัน ยิงให้หน่อย
ยิงยังไงอ่ะ
ยิงรถเลยยิงรถที่มันวิ่งอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันมี airdrop ตกเห็นปะเห็นปะ มันจะมีของตกลงมาต้องยิงเรื่อยๆ
เออ
<laughs> ได้แค่กล่องเดียว
โอ้
กากมากเปลืองกระสุนกูสุดๆเลย อ้าวแล้วเมาส์เป็นไรวะ เครียดแล้วนะ
อะไรคือไม่มีปืนเลยวะแม่งเอ้า ในชีวิตได้แต่ลูกซองนิด อืม
ไปยิงกัน หรือเองโดนยิง
พี่นั่นแหละยิง
อย่างนี้ เนี่ยเกมเป็นหาอะไรแหลกจังวะแม่ง อาตีฟาร์มหมดแล้วเราฟังเนี่ย โหประตูบ้านเปิดขนาดนี้คงจะไม่เหลือแล้วแหละ เขายิงกันเขายิงกัน ก็ถอดกูออกตอนที่กูเล่นอยู่อะนะ อาร์ตี้มีคนยิงแฟงบนว่ะตรง เอ็น
ยิงเลยนะ
สิบห้า ยิง flare เรียก airdrop
เฮ้ยขวา
เฮ้ยมีคนยิงกันใกล้ๆพี่วะ ฝั่งไหนวะเสียงไกลมาก
ขวาปะ ขวาขวาดิ
ใช่ใช่ใช่ขวาขวา เฮ้ยเราไม่มีปืนไม่อยากวัดว่ะฮัตตี้หาปืนก่อนเถอะ อ๋อไม่ต้องละมันน่าจะเอาไปกันหมดละในนี้ไม่มีของเลย
ผมพอมีอยู่
เฮ้ยแต่มีปืนอยู่ มีปืนอยู่มีปืนอยู่ มันคนหรือบอทฟาร์มแล้ววะเนี่ย วะเมาส์หมุนไม่ไปว่ะ
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงวะ
ปาร์ตี้มันอยู่ฝั่งนู้นนะข้ามไปดิ บนนู้นปะ
ไหน
มันอยู่บนนี้กันนะฝั่งเนี้ย
ไปดิ
ไม่มี scope เลยไม่มีฮาเฮลเลยเลย
อ้าว
เอ้าอยู่ไหน
หลังพี่ ยังไง
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่หลัง
โอ้โห ห่วย เมาส์ค้างว่ะ เป็นที่เน็ตว่ะ เออเน็ตว่ะ เน็ตขึ้นขีดสองขีดเอง พาร์ตี้เล่นไปก่อนก็ได้
เอ้า
เน็ตพี่เน็ตพี่ไปไปละ
อะไรวะ
มันกระตุกไปหมดเลยอะ เล่นตอนไหนอะ
ไม่เล่นแล้วลบเกมทิ้งละ
<laughs> เดี๋ยวไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วย
ไม่เล่นละ
ตอนเย็น
ไม่เล่นละจะไปเล่นบาสไม่เล่นละ
อืมอืมไปเล่นบาสก่อนเลยกันนะ เอ้ยพรุ่งนี้ตื่นเช้าเล่นดึกไม่ได้ด้วย ไปหาหมอ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ตายแล้วถ้าพี่ไม่ไปหาหมออะ พี่พี่กำลังจะตายแล้วค่ะตี ได้ยินไหม
ตายไปเถอะ
หืม
ตายไปเถอะ
อืมเอาพูดเองนะพูดเองนะ
<laughs> ตายไปเถอะ
วาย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 อ๋อมีพี่มารีแล้วนี่เราไม่สำคัญแล้วแหละ
ตายไปเถอะ พี่ไม่กล้าตายหรอก
อ๋อแช่งกันนะแช่งกันนะ
พี่ไม่กล้าตายหรอก
ฮะ
พี่ไม่กล้าตายแล้ว
วายแล้วตัวเองกล้าตายไหมล่ะเห็นก่อนอันนี้พูดว่าอยากตายอยากตายเห็นทุกวันนี้ก็ยังอยู่แบบอยากเจอพี่มารี คิดถึงเกลอะคิดถึงพี่มารีวะแหละ ความรักอะไรบีไม่สนละ บีจะใช้ชีวิต
<laughs> ไม่เจอคนที่ซาอุแล้วเหรอ เอออิสราเอล
ซาอุเลย มันอยู่อียิปต์ค่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ยมันบล็อกมันไปละรำคาญ โอเค